ว่ามันเออเออเนี่ยหรอว่ามันเออเออเก็บเนี่ย
ปล่อยเอาลูก
เออเนี่ยแหละเสียงนี่แหละนี่แหละเสียงนี่แหละเสียงวันหนึ่งน่ะเสียงวันหนึ่งน่ะเสียงวันหนึ่งน่ะ
เอา
เออเสียงหัววันหนึ่งอะนะ
สังเกตขาแม่ไหมลูกหนึ่งสองสาม
แจ้งสว่างอยู่ในตา
เขาให้เล่นลูกคอมันหัวใส่
โอ้ยฝรั่งผ่านไปแล้ว
ไอ้นี่
ฝรั่งหน่อย
เออ
เอาแบบนี้ใหญ่มันใหญ่มัน
เอา ไอ้นี่มันมา
ใหญ่มาก
ว่าได้บ่นอลูกข่อยบ่ได้ว่าจักเที่ย
เอาให้มันเป็น
เอาพ่อจะเปิดถอมันกั้ง
ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกลาง
สังเกตขาด้วยลูกนะ
แจ้งสว่าง อยู่ใน ตา
พ่อตอนนู้นว่าไม่ว่าเออเอออยู่ติ
บัว มันลูกข้อกับเออเออ
เดี๋ยวเบิ่งเอาไหมเอาไหมเบิ่งแม่สิไปฟังไหม ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่าง อยู่ในตา ลูกข้อสระอาเด้อลูกเด้อ
สู้นี่ว่าแต่สิแจกเลย
ว่าเป็นเออเออ
และจ้างว่าเปิดประมาณกังแจงสว่างอยู่ในตา เออ
เออสมมติแฟนคลับก็จะว่าลูกข้อหมดกัดหรือไหมย้อนเด็กหน่อยชั่วโมงนี้มันว่าเออเออนี่ล่ะ
อ่ะโอเคครับตอนนี้พ่อยุทธเดี๋ยวขอฝากออดิชั่นมาอีกคนหนึ่ง
ขอบพระคุณ
เอาเป็นนักร้องออดิชั่นเหรอเดี๋ยวให้พี่เอกมา
มี พี่
ขอบคุณอาจารย์นัก
พี่เอก
พี่เอกก่อนนะ
ดนตรีค่ะ
เดี๋ยวค่อยให้ลูกเราสองคนนั้น
ขอบคุณพี่น้อง
ไม่เป็นไรของฮักแพงกับโซเฟียนะเขาคิวแล้วได้
แม่
เวลาพอกัน
มาเบิดเฮียนเลย
มาให้กำลังใจกัน
มาให้กำลังใจ
มาทั้งพอทั้งลูกทั้งหลาน
แม่
กำลังใจเต็มอุ้ยสีเขาไม่มาฝากมันเลยไปนะ
พูดเลยนะ บุญคุณเอวลอยครับ เอาอีหลายอย่างมันพออะไรลูกมา
มาเลยมา
เอาส่วนด้านนี้นะครับสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนนะครับ3ก้อน100มือนี่นะครับ6ก้อนปกติ150 บาทแต่วันนี้เพียง100 บาทเท่านั้นก่อนยังไงก่อนบอกเงี้ยบอกเตอนะครับปกติแล้วก้อนละ38 ถึง 40 บาท
ก่อนเย็นนี้
นะครับ
อันนี้รุ่นทดลองใส่
ต้องใส่นะครับ3ก้อน120 บาทแล้วก็แถมก้อนน้อยอีก3ก้อนเป็น150 บาทแต่วันนี้เพียง100 บาทเท่านั้นตอนนี้แจกฟรีครับ
แจกฟรี
ยุดแจกฟรีแต่ว่าอยู่หน้างานตอนนี้มีแจกชุด
ขันมันหอม
มีจำนวนจำกัด
พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ มันหอมเลยพี่น้องพอลองใส่มันเป็นสบู่สมุนไพรแท้เอามาแจกซอยกันเนาะ
คุณค่ะอาจารย์บุญคุณเอวลอยของอาจารย์เอกอภิวัฒน์
ของพระเอกเอกอภิวัฒน์
มาแจกซอยไข่แต่แม่ละพ่อ
เอาปาดแม่ขับพยุทธ์คือหลายแผล
มันมาเป็นแฟนขาไป
มันหยัง
เพิ่นมาเอาสบู่ อะไรเพิ่นนี่หนูมันที่หอบนี้ไว้เดือนนี่
เพื่อนหนูตีแม่
พระเอกเอก
ขอบคุณค่ะ
เอามาแล้วมีแม่ผมเนี่ย เอาควายเอาเด้อ
กระตาข่อยไม่สีเงี้ยได้บ่นี่
ของฟรีมันอาจจะบ่มีหลาย อาจจะบ่ได้ทุกคน
สามก้อนร้อยเด้อพี่น้องสามก้อนร้อยเด้อ
เกี่ยงกันแล้ว
หมดแล้วนะจ๊ะหมดแล้ว อันนี้ตะกา ส่วนด้านนั้นนะครับ ด้านหลังพี่สมหมายรูปหล่อๆแจกเครื่องดื่มโสมโอที เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม ขวดใหญ่ๆแค่10 บาท แต่วันนี้เราไม่
ขาย ไม่ขาย
แจกฟรีอายุ 18 ปีขึ้นไปเดินไปนะครับ ที่บูธงานของเรานะครับยังไปเอากับเครื่องดื่มโสมโอที
พี่พ่อเขา
ไอ้ยัง
พี่มาหาพี่น้อง
เออ นี่เห็นมานี่แม่ขอบคุณครับนี่จังแมนมาที่นี่
เมื่อในผู้เฒ่าหมานตัวเฒ่าหมานเนาะ
ครับ เออ
อ่ะแม่อันมันเหลียกับว่าต้องจงไว้ละบ่เอากลับขึ้นมาน้ำละมา
ว่าแมนเอาห่วยคนเหนียวมันก็สวดบวชอยู่แล้วนี่ไหม
เอามันเหลีย
ศรีสะเกษเขารักเรานะวันนี้น่ะ
อ่า
ใช่ศรีสะเกษรักเรามาก
หน้าแรกก็พอแล้วอย่าหน้าหลานะเราอ่ะสู้ๆอุ้ยก็ได้หลายเลย
เพราะอะไรยังเอา มาอย่าเอาขึ้นไปต่อแม่ว่ามันเหลียอยู่ เป็นกำลังใจให้พระเอกเอกอภิวัฒน์ พระเอกวงจาก
ไอ้โดนเหยียดยามมาก่อนว่าเบิดสิเห็นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคอำนวยผู้สาวคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอยเป็นคนได้เห็นมาพวกเขาหน้าของเป็นเขาจนพอเห็นแล้วใจอายสวยผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อยแต่ความเป็นอายคนต้องต้อยขอบคุณเอวลอยหลายเด้อ อีหลีเด้อ อีหลีเด้อเห็นแล้วเผลอจนตาค้างจนตาค้างยามสวนทางเห็นดอกเบิ่งแต่มองเห็นทางบ่ได้ บ่ได้ยังที่อายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยังที่อายว่าบ่ควร เฮ้ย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  สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษในหลายที่ไอ้มองนั้นเกินความจำเป็นเป็นห่วงจะยืนเนื้อเย็นยามหนาวสั่นเป็นหวัดเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวในร่มผ้าช่วยชีวิตให้มีชีวาบำรุงสายตาผู้ยากไร้ บ่เป็นหัวงูหลวงเกินชมดูด้านจิตใจแค่มองก็เป็นกระใสเติมแรงให้ใจเกิดสู้ บ่คิดว่าฝัน บ่คิดว่าฝันบ่แม่น คืออาย คืออายสาวคนไทยเจ้าไก่ห่าง เห็นนำทางกะยางเว้น กะยางเว้น คือเห็นอายบ่แม่นคน บ่แม่นคน คือเห็นอายบ่แม่นคน เฮ้ยยะ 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 โลกนี้คลายหมด เพราะว่ามีคนมาเกื้อลอย ขอบพระคุณสาวเอวลอยที่ต้องเกื้อกูลเป็นบุญตา ให้คนคืออ้ายได้ทุกวัน โลกนี้ยังโศภา ภูมิใจให้ลืมปัญหา ว่ายามเวลาก็เกินรอ ดีอยู่ดอก ดีอยู่ดอก แต่ก็อยากขอเอาไว้ เอาไว้ยามเมื่อไรอ้ายเป็นห่วงยานสุขใจบอกอยู่ บอกห่วงเพราะของร้ายระวังทาง ระวังทางเพราะของร้ายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอย ให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ
ขณะนี้ท่านผู้อาวุโสเดินทางออกด้านหน้าเวที คุณเอวลอย บักละ บักละ หำ บักละ
ทำอะไรอีก
หำหลินตั้งนานไหม
ปิดปาก
บ่ได้มาออดิชั่นนำหมู่ติ
ว่าหยัง
บ่ได้มาออดิชั่นสมัครนำหมู่ติ บ่ลามันนี่ โอ้ มันไก่อ่อนแล้วเนาะ
เดี๋ยวบัดนี้ขออนุญาตประกาศให้ลูกสักบาทหนึ่ง
ครับ
ผม วันนี้ทีมงานครับไปอาบน้ำอยู่ห้องน้ำลืมโทรศัพท์ไอโฟน ไอโฟน 12 ครับ สีน้ำเงินเด้อครับ หากว่าท่านใดเก็บได้ครับผม กรุณาแจ้งนำครับ
ส่งมาคืน
ด้วย
มาส่งคืน
ไอโฟน 12
เพราะว่าเอาไปก็ใช้บ่ได้
เอาไปก็ใช้บ่ได้ครับ
อีกอย่างหนึ่งมันจะมีระบบนำพร้อมเด้ คันนำมันเป็นความผิดได้ป่ะนี่
นำเอาก็เป็นความผิด
คันนำมาคืนอาจจะมีรางวัลให้
มีรางวัลให้
ครับ เอามาส่งคืนหลังเวที
ธรรมดา ไปอาบน้ำไปเฝ้าๆ มาเฝ้าๆ นะครับ วางไว้ลืมมานำ
ก็ขอบคุณเพิ่นล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับ ผู้เพิ่นเก็บได้ ผู้เพิ่นเก็บได้
แม่น ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ครับ ส่งลูกส่งเต้านำ
มันสิมีสัญญาณจับ สัญญาณคือสัญญาณ GPS
จ้ะ
นำ ถ้าเกินรัศมีวงกว้าง 10 กิโลถือว่าฐานลักทรัพย์
แม่นเลยติ
แม่นเลยครับ
อู้นี่คุณพันทางกฎหมายกัน
เก่งอีหลี
นี่กรณีของข่อยมัน 7 กิโล
7 กิโล 7 กิโลแสดงว่าพ่อมันเป็นลักทรัพย์
มันเอาไปยังไงนะ
นั่นเขาเรียกว่าลืมทรัพย์
ลืมทรัพย์แล้วที่มันขึ้นไปทั้งรถน้ำกูพุ่นน่ะ
ไปแล้ว มันเราต้องรอน้ำเจ้า โอ้
นอนหลับ
ผู้นอนเฝ้าโทรศัพท์ เขาบอกผู้เมียมาเขาขึ้นไปละ
ว่า
อุปาข่อยลืมเบิ่งไฟตัวนี้แหม
ไปยัง
เพิ่งว่าข่อยมึง
ไปไหนนี่
เอาจะมึงมาข้างล่างอีกมัน เอ้า เอิ้นลูกสาวมา คุณไอ้สิมาออดิชั่น
มาอีหลามาคนออดิชั่นมาลูก
เดี๋ยวเพิ่น